ไอซควบคุมตัวเด็กชายวัยห้าขวบ
เจ้าหน้าที่ไอซในสหรัฐอเมริกาไปออกปฏิบัติการตามนโยบายโดนัลด์ทรัมป์โดยทำการจับกุมเด็ก ห้า ขวบในรัฐมินนิโซตา โดยเจ้าหน้าที่ไอซให้เหตุผลว่าพ่อกับเด็กคนนี้เป็นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองมาผิดกฎหมาย แม้ว่าทนายความจะยืนยันบอกว่าทั้งตัวพ่อแล้วก็ตัวเด็กที่อยู่อนุบาลอายุเพียงแค่ ห้า ขวบคนนี้ เข้าเมืองมาตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างถูกต้อง แต่ก็ไม่เป็นผลให้เจ้าหน้าที่ไอซปล่อยตัวเขาทั้งสองคน
ไอซ์ได้ควบคุมตัวพ่อและเด็กชายวัย ห้า ขวบจากรัฐมินนิโซตา เอาไปส่งเข้าศูนย์กักกันในรัฐเท็กซัสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่หนูน้อยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน พอเขาเดินถึงหน้าบ้านก็ถูกจับกุม ก่อนจะนำตัวหนูน้อยวัย ห้า ขวบและพ่อของเขาไปศูนย์กักกันในรัฐเท็กซัส
ด้านซีนาสเตนวิกผู้อำนวยการเขตการศึกษาท้องถิ่นเปิดเผยว่า หนูน้อยคนนี้ชื่อว่าเลียมรามอส เพิ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลค่ะ อายุ ห้า ขวบ แล้วก็ถูกจับกุมพร้อมพ่อของเขา การจับกุมเขาเกิดขึ้นขณะที่เขาเดินอยู่หน้าบ้านของตัวเอง เจ้าหน้าที่ ไอ ซี พาเด็กชายไปที่หน้าประตูบ้าน แล้วก็สั่งให้เขาเคาะประตูบ้าน ขอให้คนในบ้านเปิดประตูเพื่อเข้าไปตรวจสอบว่ายังมีใครอยู่ในบ้านอีกไหม
ผู้อำนวยการเขตการศึกษาท้องถิ่น ประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ไอซว่าใช้เด็ก ห้า ขวบเป็นเครื่องมือ และเป็นเหยื่อล่อเพื่อจับกุมพลเรือน แล้วก็มีการตั้งคำถามไปถึงไอซ์ว่าทำไมต้องมาควบคุมตัวเด็กอายุ ห้า ขวบไปด้วย
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ไอซ์กำลังพาตัวหนูน้อยเดินไปท่ามกลางหิมะที่ตก และสายตาเพื่อนบ้านนั้น หนูน้อยมีลักษณะหวาดวิตกและตกใจเป็นอย่างมาก จึงได้มีเพื่อนบ้านของเด็กน้อยออกมาเจรจากับเจ้าหน้าที่ไอซ์ โดยเพื่อนบ้านบอกว่าจะขอรับดูแลเด็กแทนพ่อเขาได้ไหม เพื่อที่เด็กจะได้ไม่ต้องถูกกักตัวส่งไปที่เท็กซัส แต่เจ้าหน้าที่ไอซ์ปฏิเสธ และนำตัวทั้งสองพ่อลูกขึ้นรถยนต์เจ้าหน้าที่เดินทางออกไป
ในขณะที่พี่ชายของหนูน้อยคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนมต้น กลับมาถึงบ้านในอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อมา ก็ไม่เจอใครแล้วค่ะ เพราะว่าน้องชายกับพ่อเนี่ยถูกพาตัวไปแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสหรัฐอเมริกา เทรเซีย แม็กฟลิน แถลงว่า ไอซ์กำลังดำเนินปฏิบัติการแบบเจาะจงเป้าหมาย เพื่อจับกุมพ่อของเด็ก ห้า ขวบ ซึ่งเธอเรียกเขาว่าเป็นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วก็ยืนยันว่าไอซ์เนี่ยไม่ได้มุ่งเป้าไปที่เด็ก แต่มุ่งเป้าไปที่พ่อของเลียมที่อยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่คนอื่นที่เข้าจับกุมพ่อของหนูน้อย ก็กล่าวเสริมว่า พ่อของเด็กจะถูกถามว่าต้องการถูกส่งตัวออกนอกประเทศพร้อมกับลูกไหม ถ้าไม่ส่งตัวไปด้วยกัน ไอซ์จะดำเนินการจัดให้เด็กอยู่กับผู้ปกครองใหม่ ที่ไว้วางใจได้ว่าหนูน้อยจะปลอดภัย